จ้ะ กระปี๋ชาแนลเนาะค่ะ นี่ป้าก็มารดน้ำต้นไม้ เพิ่นเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ทันได้แล้ว ก็เลย นี่ต้นองุ่นค่ะ นี่ต้นองุ่น ป้าปี๋เฮ็ดบ่ทันได้แล้ว กำลังอยู่ในการก่อสร้าง ก็ยังเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ต้นองุ่นก็ ตอนนั้นเอาสแลมออก มันก็เลยโดนแดดโดนหยังก็เลย ใบเหี่ยวใบแห้งไปต้นหนึ่งกิ่งหนึ่ง ตอนนี้ก็รอให้มันกลับมานั่นคือเก่า เนี่ย นี่นะคะ เนี่ย โอ้ย เสียดาย เนาะ มื้อนี้ป้าปี๋ก็สิพาเลาะ ป้าปี๋สิพาเลาะเด้อมื้อนี้ ค่ะ โอ้ย ต้นไม้ รดน้ำต้นไม้กำลังงามค่ะ กำลังงาม ต้นไม้ก็ได้ ค่ะ ทีนี้เฮาก็รดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ นี่ โอ้ ยังว่า งามคักงามแน่ แต่ใบมันก็จั่งเป็นสนิมขึ้นจั่งใด เพีย ตัวแมงมากิน มากินยามกลางคืน ตอนก่อนหน้านั้น อุ้ย อันหนอนโตบักใหญ่เลย ป้าได้มาเอาออกเอานั่นอยู่ค่ะ นี่จั่งว่า นี่ กำลังแตกใบแตกนั่น ก็คือนี่จะเป็นการเลี้ยงแบบตัวอย่างเนาะจ้ะ นี่ป้าจะเลี้ยงแบบตัวอย่าง หัดเลี้ยง ฝึกเลี้ยง ถ้าสมมุติว่าป้าเข้าใจเลี้ยงแล้ว ป้าก็สิซื้อมาอีกจักสองต้นสามต้นค่ะ ซื้อมาอีกจักสองต้นสามต้นก็จะปลูกไว้ด้านหลังพู้นล่ะค่ะ ปลูกไว้ด้านหลัง เฮ็ดซุ้ม เฮ็ดไอ้นี่ให้เขา ป้าก็ว่าสิปลูกองุ่นขายเนี่ย <laughs> ป้าปี๋สิปลูกองุ่นขาย จักสิเป็นตาคือบ่คือล่ะค่ะ ค่ะ นี่ผักกระถินป้า อันมื้อนี้เฮาก็ส่ำนี้เนาะค่ะ ยังบ่มีความเรียบร้อย ยังบ่มีความสวยงามอิหยังเลยค่ะ สำหรับบ้านของป้ากะปี๋ จ้า ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ